ป้ายยา มาพบกับลำโพงตัวไซส์บิ๊กบึ้มนะครับผมน้องเขาบอกว่าเอ่อสามร้อยวัตต์มันจะเสียงดังอลังการแค่ไหน สวัสดีครับน้องมินครับ
สวัสดีครับผม
แม่น้องมินนะครับเป็นไงบ้างตอนนี้น้องมินอยู่ทางภาคเหนือใช่ไหมตอนนี้
ใช่ครับอยู่เชียงรายครับผม
เออเป็นไงประ ประสบอุทกภัยกับเขาด้วยไหม
อ๋อที่ที่ผมอยู่ไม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 ่มีผลกระทบครับ
แม่ก็
แต่ว่าถ้าในเมืองนี่ผลกระทบเยอะครับ
ต้อง ก็ต้องให้กำลังใจเพื่อนๆนะครับที่ประสบอุทกภัยตรงนี้ด้วยเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะแต่ว่าวันนี้น้องมินมีในส่วนของลำโพงยี่ห้ออะไรนะครับมาป้ายยากับทางเราหนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus กันครับ
อ่าเป็นยี่ห้อ Aiwa ครับผมรุ่น อ่า เอส เอส เอ็กซ์ ขีดสี่ร้อย บี เอส ที Pro ครับ
โอ้ Aiwa นี่หลายคนรีวิวกันตัวนี้บอกว่ามันโหสามร้อยวัตต์เลยนะครับ
ใช่ครับเป็นลำโพง Party ครับผมแปดนิ้ว
โอ้โห
สองดอก
โอ้โห
sub bass นะครับ
ตัวมันจะใหญ่แค่ไหนเนี่ย
อ่าถ้ายืนนะครับถ้าคนตัวเตี้ยๆหน่อยก็ประมาณ อ่าเกือบ เกือบถึงสะโพกแต่ก็ไม่ถึงครับประมาณตากเราได้ครับ
น้ำหนักมันกี่โลครับเนี่ยตัวตัวอย่างนี้
เอ่อเห็นทาง Aiwa เขาบอกว่ายี่สิบสองกิโลนะครับผม
โอ้โหไหนไหนลองเหลาให้พี่ฟังหน่อยแบบสปงสเปคแบบที่อยากจะมาป้ายยากับเพื่อนกับลำโพงตัวนี้
อ่ามันมีแอปพลิเคชันให้เราใช้งานในการปรับพวก อี คิว พวก ไมค์อะไรต่างๆได้ครับผม
อืมคือ
แต่
ครับ
บอกก่อนนะตัวนี้ตัวนี้ไม่เหมาะสำหรับอ่าคนที่แบบว่าเออ เดินทางบ่อยๆหรือพกพาอะไรอย่างนี้ครับผมแต่ ถ้าใครจะเออพกพาก็ก็แล้วแต่ท่านนะแต่ว่าผมไม่ได้แนะนำเพราะว่า ตัวมันค่อนข้างจะใหญ่แล้วก็
หนักมากด้วย
มันหนักมากความความหนักมันหนักมากแต่ว่ามันมีตัวเลือกในการพกพาก็คือ มีล้อลากแล้วก็เนี่ยครับพี่เคยเห็นกระเป๋าเดินทางเนอะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันจะมีให้เราดึงขึ้น
ทำคล้าย
ดึงขึ้นสองล็อกได้
คล้ายๆกับกระเป๋าเดินทางใช่ไหมครับผม อ่า
อ่าใช่ครับผมคล้ายๆครับตัวดึงนะ
ครับผม
ตัวดึงคล้ายๆกระเป๋าเดินทางเลย
อืม แล้วแล้วแล้วอย่างเงี้ยเอ่อคือมันก็คือสไตล์
แล้วก็
Aiwa ก็คือต้องมีไมโครโฟนให้เรามีกี่ตัวครับผมอย่างนี้เป็นแบบไร้สายใช่ไหม
อ่าไมโครโฟนเป็นไมค์ wireless สองตัวครับผมย่าน ยู เอช เอ่อ ยู เอช เอฟ แล้วก็ อ่าวัสดุมันเป็นอลูมิเนียมครับอย่างแบบหนักๆเลยครับผมเป็นคุณภาพ
อืม ก็คือเชื่อมต่อเอ่อผ่านผ่านแบบว่าเป็นสายด้วยบลูทูธด้วยใช่ไหมอย่างนี้
โอเคเลยครับ สายนี่มันจะมีอ่ามีไมโครไมโครโฟนแบบสามจุดห้ารู้รู้สึกว่ามันจะมีไมโครโฟนแบบสามจุดห้าด้วยแล้วก็
อืม
มี Input แล้วก็ Output ก็คือสมมติว่าพี่มีลำโพงอีกตัวหนึ่งที่มันมี พอร์ต เอ ยู เอ็กซ์ อย่างนี้ครับลุงอ่า พี่พี่ก็สามารถแบบ เอามา เสียบเสียบให้มันมันดังดังไปได้อีกตัวหนึ่งครับ
อืมคือคืออันเนี้ย
ประมาณนั้นนะ
มันจุดเด่นมันคือ Party แสดงว่ามันมีเรื่องของแสงไฟกันด้วยใช่ไหมอย่างเงี้ย
ใช่ครับมีมีแสงไฟเป็นแบบอ่าไฟสามารถเปลี่ยนกดเปลี่ยนได้แล้วก็มีแบบอ่าสีผสมให้เราด้วยครับ
อ๋อเหมือนเหมือนไฟพวกดิสโก้ดิสโก้อย่างนั้นเลยนะเวลาไปร้องเพลงแล้วมันแดนแดนแดนกันเลยใช่ไหมอย่างงี้
ประมาณนั้นครับผม ครับ
อ๋อแล้ว
เป็นเป็นไฟแบบรูปแบบ อาร์ จี บี ครับ
อ๋อเป็น อาร์ จี บี โอ้แล้วมัน มันอ่ะเดี๋ยวลองลองลอง sample sample ให้ฟังหน่อยได้ไหมเอาแบบที่สามารถเปิดได้
Sample นะนะผมกดเปิดเครื่องนะครับ
อ่าเปิดเปิดแล้วมันมีไหม อ่า power on อะไรเงี้ย
เปิดเครื่องมันจะดังนี้
อ่า
มันจะดังแบบอ่าเหมือนอะไรกระถมกระอะไรถล่มถล่ม
อะไรถล่มเลยเหรอ
เสียงเปิดเครื่องนะครับ
อ่าอ่าครับ เชิญเลยครับ
แผ่นไหน นะก็ผมลืมบอกไป มันมี รีโมทเอ้ยรีโมทมาให้ด้วย
อืม
แล้วก็สมมติว่าเราไปสังสรรค์กับเพื่อนใช่ไหมครับ
ครับ
เราสามารถกด อย่างนี้เดี๋ยวนะผมจะสาธิตให้ดูเราสามารถกดแบบ อะไรประมาณนี้ได้ครับ
อืม
เป็นพวก อ่าเอฟเฟกต์เหมือนเหมือน sound card วีแปดนะครับ
อ่าอ่าอ่ากดกดที่รีโมทเลยใช่ไหมครับ
เนาะ ใช่ครับกดที่รีโมทครับผม
เออเสียงมันไม่ค่อย
แล้วก็ปรับ
เสียงมันไม่ค่อยเข้า Messenger มาไหนลองกดกดให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ่าได้ครับได้ได้ได้เดี๋ยวสักครู่นะ
ไหนกด Sound Effect ให้ฟังหน่อย
พวก มันจะมีพวกนี่ อะไรพวกนี้ครับ
เสียงหัวเราะนะครับ
อะไรอะไรประมาณประมาณพวกนี้ครับ
อืม
เข้าเข้าอยู่เนาะ
เอ่อเข้าแต่ไม่เยอะอาจจะแบบว่าลำโพงตอนเนี้ยมันอยู่ที่พื้นใช่ไหมเพราะว่ามันหนัก
ใช่ครับอยู่ที่พื้นครับ
อ่าอ่าแต่เราเราอาจจะนั่งคุยกับพี่ทำให้เวลากดแล้วมันก็ไปอ่ามันก็เลยไม่ได้เข้าเอ่อในส่วนของมือถือแต่เมื่อกี้เหมือนเหมือนเป็นเสียงเอฟเฟกต์หัวเราะใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่ครับเป็นพวกหัวเราะพวกตบมืออะไรพวกนี้ครับ
อ่า อ่าไหนลองกดตบมือให้พี่ได้ไหมครับมันจะดังแค่ไหนแบบ
ตบมือนะนะ ตบมือตบมือนะจะเป็นนี้
โอ้โหไม่เข้าครับเพื่อนๆผมว่า Messenger น่าจะ
อะไรประมาณนี้ครับ
Messenger น่าจะตัดตัดเสียงของเราออกไปทำให้มันไม่เข้านะครับเพื่อนๆอ่า
อ๋อ
อืม
ครับ
แล้วแล้ว
แล้วก็เสียงเพลงครับผม
อ่า มีมีอะไรอ่าที่เป็นจุดเด่นอยากจะมาป้ายยาเรากันครับ เช
จุดเด่นนี่จะมี อ่าไมโครโฟนคุณภาพ เสียงดีครับผม
อืม
แล้วก็มีอ่าแอปพลิเคชัน แอปพลิเคชันที่อ่าสามารถ ควบคุมพวกไอ อี คิว พวกไฟ พวกไอสถานะลำโพงอะไรพวกนี้ครับมันแล้วก็เล่นเอฟเฟกต์ อะไรพวกนี้ได้
แล้วแล้วแล้วคนตาบอดเราเข้าถึงไหมอะครับพวกแอปพลิเคชันเหล่านี้
เข้าถึงได้ระดับหนึ่งครับแต่ว่าไม่ไม่ค่อยเข้าถึงเท่าไหร่เพราะว่ามันยังเป็นอ่า beta อยู่มันยังไม่มีใน Play Store นะครับต้องบอกก่อน
อ้าว
มันต้องสแกน คิว อาร์ code ใน ในคู่มือในการดาวน์โหลดครับ
เอาแล้วถ้าบน iPhone
เอาเอาไลน์สแกนก็ได้
iPhone ทำไงอะอย่างนั้น
ถ้าเป็นอ๋อมันมี คิว อาร์ code สำหรับอ่า iOS มาให้ด้วยครับนั้นน่าจะของ iPhone นี่น่าจะเด้งเข้าไปที่ Store ครับคิดว่า
อ๋อ แล้วแล้ว
มันมี
ในในส่วนของตรงเนี้ยมันสามารถอ่า input ผ่านบลูทูธพวกเปิดเปิดอะไรเข้าไปหรือเสียบแฟลชดงแฟลชไดรฟ์อะไรด้วยไหมอย่างเงี้ย
อ่าเสียบแฟลชไดรฟ์ได้แล้วก็บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ครับผมแล้วก็สมมติว่าถ้าพี่มีลำโพงแบบนี้สองตัวเนี่ยพี่สามารถกดอ่า
อืม ครับ
ที ดับเบิลยู เอส ได้ก็คือ เชื่อมต่อกันสองตัวเป็นแบบ อ่าถ้าถ้าอันนี้สามร้อยวัตต์ก็จะกลายเป็นหกร้อยวัตต์อะไรเงี้ยครับเพิ่มวัตต์อะไรพวกนี้ได้
อืม แอบแอบแอบสักนิดได้ไหมอ่ะเดี๋ยวคือมันตอนเนี้ยเรายังเท่าที่ป้ายยาพี่มาเนี่ย
ครับ
เสียงเสียงจากลำโพงอะไรเราก็ยังแทบจะไม่ค่อยได้ยินเลยเดี๋ยวเพื่อนๆบอกว่าเอามาป้ายยาแต่ว่าเรายังไม่ได้ยินเสียงของลำโพงมากน้อยเท่าไหร่เลยอ่ะ เปิดเปิดเพลงแบบให้กระหึ่มกระหึ่มแบบ
อ่าเดี๋ยวผม ลองลอง sample
เข้าสักเข้าสักสิบสิบห้าวิได้ไหมให้เราแบบได้ยินแบบความกระหึ่มของสามร้อยวัตต์ที่บอกมากันอ่ะ
อ๋อได้ได้ครับได้ได้เดี๋ยวผมหากันนะเอาเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์เนาะ
อืม อ่าได้ครับหรือติดได้แต่ว่าเปิดแป๊บเดียวเปิดแป๊บเดียวอ่า
อ๋อเดี๋ยวผมนะ ได้แล้วนะ
คือพอน้องเขาใช้
อ๋อเพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้
Messenger มานะครับทำให้เอ่อเสียงของเปิดปิดลำโพงหรือมันไม่ค่อยมาให้ทางเราได้ยินนะครับเราเป็นการบันทึกผ่านการโทรผ่าน
เสียงมันน่าจะ
Messenger นะครับเพื่อนๆ
เอาเลยนะ
เอาเลยครับเชิญเลย จัดไปดีเจมา โอ้โห ผมว่าผมว่าน้องครับหยุดก่อนเลยครับมันไม่เข้าครับผม แหมการ
เออมันไม่เข้า
มันไม่เข้าไม่รู้ว่าเป็นเพราะเอ่อแต่ทางนู้น
เป็นเพราะไมค์หรือเป็นเพราะอะไรนะ
เอ่อแต่สัญญาณเน็ตก็มาดีแต่ไม่แน่ใจว่าตัวมือถือมันมันมีการตัดสัญญาณรอบข้าง
โอ้ ตัดเสียงไปก่อน
เอ่อหรือเปล่าเออแต่เสียงพูดชัดครับแต่เสียงเพลงไม่มาครับเพื่อนๆเอาเอาเป็นว่าบรรยาย
ไม่ได้ยินเลยนะ
ได้ยินแบบกระตุกกระตุกเลยครับอ่ามันน่าจะเป็นเรื่องของการตัดตัดเสียงรบกวนรอบข้างโดยไม่แน่ใจว่าเป็นที่
อ๋อ
Messenger หรือเป็นที่อะไรแต่เอาเบื้องต้นครับตรงนี้ เราเล่าสู่กันฟังหน่อยได้ไหมเป็นเป็นยังไงมันเป็นยังไงครับ
มันเป็นอ่าเบสแบบถ้าเพื่อนๆเคยเคยได้ยินอ่าเครื่องเสียงรถยนต์นะ
ครับ
ถ้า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 เคยได้ยินเสียงอ่ามันจะเกือบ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 เท่าอ่าความหนักมันนะเกือบเกือบเท่าอ่าเครื่องเครื่องเสียงรถยนต์เลย
อืม
แต่ก็ไม่ไม่ไม่ถึงกับว่าเออหนักประมาณนั้นแต่ว่า ในตรงนี้เราสามารถ custom เสียงเพิ่มเติมได้ครับสมมติว่าเอ๊ะเบสลักษณะนี้เราไม่ชอบอย่างเงี้ยเราสามารถไปเพิ่มย่านเบสย่านอะไรพวกนี้ได้แต่บอกก่อนว่ามันไม่ใช่แบบอ่าแบบหมุนเนาะมันเป็นแบบอ่าหน้าจอให้เรากดลงไปผมก็ยังไม่ได้ศึกษาอะไรเพิ่มเติมไอ้เรื่องของพวกนี้เนาะเพราะว่าเพิ่งได้มาไม่นานครับอ๋อแล้วแล้วลืมบอกไปอย่างหนึ่งไหมอ่าวัสดุเป็นไฟเบอร์ครับผมเป็นพลาสติก
คือ งั้น
ไฟเบอร์
งั้นถามนิดนึงครับ
ครับ
พอบอกว่าปุ่มข้างบนมันเป็นมันเป็นแบบมันเป็นแบบทัชเหรอครับอย่างนี้
ครับ ไม่ไม่ใช่ touch screen ครับแต่ว่าเป็นเป็นแบบ อ่าหน้าจอเป็นหน้าจอแล้วทีนี้มันสามารถกดซ้ายกดขวาอะไรพวกนี้ได้ครับ ในในในส่วนของการปรับแต่งพวกไมค์พวกอีควอไลเซอร์นะแต่ว่า
อ่า
อ่าพวกปุ่ม play pause อะไรพวกนี้ก็เป็นแบบกดแบบเป็นปุ่มเดียวครับแล้วก็ปุ่มเปลี่ยนไฟ
โอ้
อะไรพวกนี้ครับ
เท่ากับว่ายังต้องไปศึกษาเรียนรู้เพราะว่าปุ่มต่างๆมันอาจจะไม่ไม่ไม่ได้แบบว่าเป็นแบบที่คุ้นเคยเป็นปุ่ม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 แยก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 แบบนั้นใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
อ่า เอาเอาเป็นว่าเหมาะกับใครดีกว่าครับว่าเอ้ยเพื่อนคนตาบอดสนิทแนะนำไหมหรือว่าอ่าต้องเหมาะกับตัวนี้เหมาะกับใครแล้วไปใช้งานยังไงครับผมเชิญเลยครับ
เหมาะกับอ่าเพื่อนๆที่อ่า ต้องการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรความเสียงดัง แล้วก็มันมันมันอยู่กลางแจ้งได้
อืม อืม
อย่างสมมุติว่าเราไปเปิดหมวกก็เป็น อ่าเป็นทีมใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ครับผมครับสำหรับใครที่ไปเปิดหมวกก็เอาไปได้ถ้าไม่ไม่ไม่กระทบเรื่องการ
อืม
ขนย้ายนะครับผมแต่ทุกทุกวันนี้ทุกวันนี้ผมก็ไปเปิดหมวกเหมือนกันตอนนี้
คนเดียวเลยเหรอครับ
ผม
กับตัวนี้
ใช่ครับผมไปใช่ครับผม
แต่แต่
เอาไปเปิดหมวกเหมือนกัน
อื
แล้วก็เสียบกีตาร์เสียบอะไรเพิ่มเติมได้
ม อ๋อ
สองสองตัว
โอ้
ไมค์หนึ่งตัว
ครับ
ที่ที่เสียบเสียบเพิ่มเติมได้นะครับ
ครับ
ไมค์หนึ่งตัวกับอ่าไมค์รู้สึกว่าจะสามจุดห้าอีกหนึ่งตัวแล้วก็กีตาร์อีกหนึ่งอัน
อ่ะหกหกจุดสามป่ะหกจุดสามไม่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ครับผม
อ่า
ครับผมเป็นประมาณนั้นครับ
อ่า อืม
แล้วก็เออลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งคือ ไอตัวนี้มันมีเอฟเฟกต์กีตาร์มาให้ด้วยรู้สึกว่ามันมันปรับมันปรับปรับ
อืม
mix mix ของกีตาร์ได้ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่า
แต่ว่าไม่รู้ว่ามันปรับยังไงนะแต่ว่า
อืมอืม
เราต้องใช้ผ่านแอปพลิเคชัน
เอาเอาเรียกว่าเรามากึ่งป้ายยานะครับวันนี้เป็นรายการปึกกึ่งป้ายยาดีกว่าเพราะว่ายังได้มาใช้อยู่แค่นานยังครับตัวนี้เพิ่งได้มานานนานยัง
ครับผม ประมาณสี่ห้าวันได้ครับ
โอ้โหเท่ากับว่า
ยังยังไม่ถึงเลย
ยังยังแบบว่าเป็นมือใหม่ในการเพิ่งได้มาใช้ดังนั้นเดี๋ยวเราจะให้มีลิงก์ไหมมีลิงก์ไหม
ใช่ครับ แต่ มีครับมีทั้ง Lazada แล้วก็ Shopee ครับ
อ่าเดี๋ยวส่งลิงก์ให้พี่เดี๋ยวขออนุญาตอ่า
แต่รู้สึกว่า
เดี๋ยวพี่จะแปะแปะลิงก์ตรงนี้ไว้แล้วก็เพื่อนๆสามารถเข้าไปศึกษาว่าข้อมูลเพิ่มเติมและนำตัวชื่อรุ่นชื่อ
Lazada
Aiwa รุ่นอะไรนะครับ
อ่า เอส เอส เอ็กซ์ ขีดอ่าสี่ร้อย บี เอส ที Pro ครับ
อ่า เพื่อนๆสามารถลองไปค้นหาใน YouTube แล้วก็ไปไปฟังรีวิวเพิ่มเติมว่าตัวเองเหมาะ
นะครับ
กับตัวนี้หรือเปล่าเนอะแต่ว่าน้องน้องน้องมิน
เสียงมันดีแน่นอน
ได้มาราคาเท่าไหร่ครับ
ผมได้มาในราคาหนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย
โอ้โห
อ่า หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสี่พันอ่าสี่ร้อยยี่สิบห้าบาท
หมื่น
แต่ราคาเต็มของมันอยู่ที่หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้นะครับ
อ่า
เออ หนึ่งหมื่นเก้าพันไม่ใช่หนึ่งหมื่นเก้าร้อยผมผมพูดผิด อ่าประประมาณนั้นครับ
แหม โอ้โห ไม่ธรรมดานะราคาสำหรับราคาระดับนี้แล้วก็
ราคา
เหมาะกับคนเล่นเป็นวงด้วยนะเพราะว่ามัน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 ขนคนเดียวยี่สิบสามสิบโลเนี่ย
ราคาสูงอยู่
ไม่สนุกนะใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่
อ่า
ใช่ครับ
แต่ว่าน้องมินก็อยากจะมาป้ายยาใช่ไหมครับผม
ถ้าไม่ไม่ แต่เพราะเสีเสียงมันถือว่าโอเคเราสมมติว่าเราเราเราเปิดหมวกใช่ไหม เราแล้วข้างๆเราเนี้ยมีบูธหรือมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่อ่าเสียงดังอะไรเงี้ย เราสามารถสู้กับเขาได้ครับตัวนี้
โอ้โห
สู้กับเขาได้เลย
เน้นเป็นว่าไปสู้กันสำหรับลำโพงตัวนี้ลำโพงเพื่อสู้คนข้างๆใช่ไหมครับผม อ่ะ
หรืออะไรประมาณนี้ครับ
เอา
ครับผม
โอเคเนี่ย
เนอะ
มีอะไรอยากฝากก่อนส่งท้ายไหมครับเพราะว่าอันนี้เราต้องบอกว่าเป็นการป้ายยาที่พี่ก็มึนน้องมินก็มึนเหมือนกัน
ครับผม
งงนิดนึงเหมือนกันเพราะว่ายังต้องมือใหม่กับ Aiwa ตัวนี้ใช่ไหมครับ
มันมันเพิ่งมันเพิ่งมาเพิ่งมาได้แล้วก็ อ่ามันมันเพิ่งได้มาใช้งานจริงๆจังๆแต่ว่าที่อยากจะแนะนำเพราะว่าเออมันเสียงมันดังจริงครับเสียงมันเบสเบสก็กระหึ่มแล้วก็เสียงมันก็โอเคดี
อืม เอาแล้ว
ดีด้วยครับผม
มันใช้ชาร์จด้วยวิธียังไงใช้ได้นานแค่ไหน
เออความนานประมาณน่าจะหกถึงแปดชั่วโมงแล้วแต่เราเราเราจะเปิดดังแค่ไหนครับผมถ้าถาเปิดไม่ไม่เต็มที่เท่าไหร่ก็สิบสี่สิบห้าประมาณนั้น
อ่าแล้วแล้วเว้ลาเสียบ อ๋อ แล้วเสียบชาร์จกลับอะเสียบชาร์จกลับเป็น ยู เอส บี Type C ไหมครับ
ไม่ใช่ Type C ครับผมแต่ว่า มันจะเป็นแบบ เขาเรียกว่านะเป็นไฟแบบ
โอ้คล้ายๆไฟบ้านเลยเหรอ
เป็นเป็นสายแบบสองรูครับที่ที่มันเป็นสองรูครับเป็นเป็นสองเขี้ยว
อ๋อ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  อ่าอ่า
ให้เราเสียบเข้าไปแล้วข้างหนึงมันจะเป็นปลั๊กไฟและเออลืมลืมแนะนำไปตัวหนึ่งอันนี้เหมือนจะมีช่องให้เราไลฟ์สดมันเป็น Type C ให้มาหนึ่งตัว
อืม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 
เรา Type C เอา Type C to Type C มันมามามาต่อเข้าเป็น interface ได้มั้งคิดคิดว่าอย่างนั้นนะ
อ่า
ถ้าที่เคยดูในคู่มือครับผม
ครับผม
มันบอกว่ามันสามารถต่อเข้าไลฟ์สดได้
อือหือแหม ราคานี่ก็พี่พี่ไม่ค่อยได้ซื้อลำโพงราคาระดับราคาขนาดนี้นะก็เลยอาจจะยังคอมเมนต์อะไรได้ไม่เยอะเพื่อนๆสามารถ
ครับผม
เอ่อใครที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติม อ่าน้องมิน
ติดต่อ
เอ่อน้องมิน
ต่อติดต่อผมมาได้ครับติดต่อผมมาได้
น้องน้องมินชื่อเฟซอะไรนะเพื่อนๆ add ได้ไหม
น้องมินจินตนาการครับผม
น้องมินจินตนาการนะครับ add เฟซไปถามน้องมิน
ครับ
ส่วนตัวโดยตรงได้หรือไปที่ศูนย์ Aiwa ประเทศไทยไปลองของกันก็น่าน่าจะได้นะใช่ไหม
ได้ครับ Power Power Mall อะไรพวกนี้มีครับพวกเซ็นทรัล
อ๋อ
ที่ที่กรุงเทพแบบนี้มี
ที่ที่เป็นที่ที่จำหน่าย Aiwa นะน่าจะให้ไปลองเสียงกันก่อนว่าชอบไม่ชอบยังไงนะครับลองดูขนาดกันด้วยเพราะว่าถ้าน้องมินบอกว่าคน
ครับผม ใหญ่ใหญ่
คนไม่สูงเนี่ยมันเท่าถึงสะโพกเนี่ยตัวมันใหญ่มากเลย อ่า
ครับผม
โอเคครับขอบคุณมากๆเลยสำหรับการมาร่วมป้ายยาในวันนี้นะครับน้องมินครับ
ครับ ประมาณนี้ ครับผม
อ่าโอเคครับผมขอบคุณมากเลยวันนี้ผมและน้องมินลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ